หัวข้อแรก พื้นที่นอกบ้านครับ เราจะตรวจอะไรกันบ้าง ก็มี งานประตูรั้ว งานรั้ว งานดินถม การระบายน้ำ พวกผนังภายนอกครับ ระเบียงนอกบ้าน ชายคา ฝ้าเพดาน ถังบำบัด นะครับ เดี๋ยว โดยวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องงานประตูรั้วนะครับ ก็ประตูรั้วเช็ค อันดับแรกเลยแล้วก็มาดูว่า เปิดปิด ง่ายหรือเปล่า ลองเลื่อนดูครับ ลองเลื่อนดูใช้ ไหม ก็ ประตูต้องสามารถคล้องกุญแจได้นะคล้องได้หรือเปล่า โอเคก็สามารถคล้องกุญแจได้นะครับ ก็ต้องมีการทาสี ทาสีกันสนิม สีไม่เป็นสนิมนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเปิดแล้วประตูมัน มันบีบได้ครับมันไม่ไหลเราเปิดดู ไหลหรือเปล่า โอเค ประตูนิ่งดีไม่ไหลนะครับ โอเค อันนี้ก็คือการใช้งานปกติเปิดปิดได้ อาจจะต้องดูเรื่องการเก็บสีสักหน่อยเนาะ งานภายนอกครับ หลังจากที่เราได้ตรวจ ประตูแล้ว ว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ แล้วเราก็จะมาดูเรื่องรั้วนะครับ รั้วจะดูอะไรบ้าง เอ่อ ไม่เอียงไม่ล้มเงี้ย ได้ดิ่งฉากกับพื้น อันนี้ผมอยากให้ลองสังเกตด้วยด้วยสายตาตัวเอง ผมว่า น่าจะบอกได้คร่าวๆนะครับ ว่าล้มหรือไม่ล้ม ส่วนถ้าใครมีเครื่องมือก็ให้ลองเอาเครื่องมือมาเช็คดู อย่างเช่น ระดับน้ำนะครับ หรืออาจจะใช้ ตัว ทุกวันนี้มีแอปมือถือ อาจจะโหลดแอปมือถือแล้วก็ลองใช้กันดูได้ เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูแล้วกันในแอปมือถือนะครับ รอยต่อระหว่าง โครงสร้างบ้านและรั้วต้องตัดขาดจากกันนะครับ อันนี้อาจจะไม่ไม่ไม่ชัดเจนนักแต่ผมอธิบายให้คร่าวๆก็คือ เราจะมี ในส่วนของ ตัวโครงสร้างสร้างโครงสร้างหลักของบ้านนะครับอ่ะนี่นี่เป็นโครงสร้างหลักของบ้านนะครับนี่เป็นรั้ว คือ รั้วกับบ้านโครงสร้างจะต้องแยกออกจากกันนะครับทำไมถึงต้องแยกออกจากกัน เพราะว่าบ้านเราครับเข็มจะมีขนาดใหญ่และลึกกว่าขนาดของเข็มรั้วบ้านนะครับซึ่งการทรุดตัวมันจะไม่เท่ากัน ถ้าวางอยู่ด้วยกัน ตัวเข็มที่ลึกกว่า ก็จะทรุดตัวช้ากว่าส่วนเข็มที่สั้นกว่าก็จะทรุดตัวได้เร็วกว่านะครับ แล้วก็จะทำให้โครงสร้างทั้งสองชิ้นมันเกิดรอยร้าว ครับแล้วก็ดูว่ามีรอยแตกร้าวรอยบิ่น ของ งานสีรั้วหรือเปล่าครับก็อย่างนี้นี่ก็จะมี รอยบิ่นเนาะ เก็บงานปูนไม่เรียบร้อยทาสีอันนี้ต้องต้องขัดโป๊ทาสีใหม่นะครับ ทาสีเรียบร้อยสม่ำเสมอไม่โป่งพองอย่างนี้ อันนี้ก็จะมีการล่อนของสีอาจจะเนื่องด้วย จุดที่รั้วอยู่ติดกับ พื้นดินและพื้นหญ้าแล้ว จะมีการรดน้ำความชื้นซึมไป อันนี้อนาคตก็อาจจะเกิดขึ้นได้อีกครับแต่ ก่อนรับมอบโอนก็อยากให้มันเรียบร้อยก็ ต้องแก้ไขนะครับ ผิวสะอาดไม่มีคราบสกปรกหรือเลอะคราบปูนนะครับ โอเคงานรั้วก็ประมาณนี้ส่วนงานต่อไปก็จะเป็นงานดินถม มีการปรับระดับดินเรียบร้อยนะครับไม่มีหลุมไม่มีบ่อ ไม่มีรอย เศษปูนหรือวัสดุ ที่ เป็นวัสดุจากการก่อสร้างครับไม้ปูนต่างๆ ก็อันนี้ดูได้ตาเปล่านะครับว่ามีไม่มีก็ เช็คดูนะครับ พวกเรื่องดินถมหรือเรื่องหญ้าเรื่องต้นไม้นี้ถ้า จะไม่ให้เสียเวลาผมอยากให้มีภาพในหัวนะครับหรือ Final Image สักหน่อยว่าตรงนี้เราจะปรับปูหญ้าสวนหินหรือว่าจะทำอะไรกับมันหรือเปล่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลามารื้อหญ้าปรับดินบ่อยๆนะครับ การระบายน้ำ ก็สังเกตดูว่า รอบบ้านมีบ่อพักสำหรับระบายน้ำหรือเปล่านะครับ อยากให้ดูสำหรับบ่อพัก มีบ่อพักในบ่อพักสะอาดไหมอันนี้ ก็ ต้องทำความสะอาดสักหน่อยนะครับ เรื่องรางระบายน้ำรอบบ้านก็ อยากให้ดูเรื่องความสะอาดในบ่อนิดนึงเปิดดูเลยครับไม่ต้องไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัว อยากให้เปิดดูทุกบ่อนะครับว่ามันสะอาดหรือเปล่า ถ้าไม่สะอาดมีคราบดินเลอะก็ทำความสะอาด ให้ช่างทำความสะอาดให้นะครับ ผนังภายนอก ก็ตรวจสอบ มี ความเรียบร้อยมีรอยร้าว เกิดขึ้นไหม อันนี้ผมจะไม่ถ่ายมากนะครับเพราะว่าผนังภายนอกเราสามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่าอยู่แล้วก็ดูว่ามีรอยร้าวมีสีด่าง เก็บงานสีไม่เรียบร้อยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ลองไปสังเกตกันดู ระเบียงนอกบ้าน เป็นยังไงวัสดุ เรียบร้อยไหมสะอาดหรือเปล่าสวยงามไหม ก็ดูนะครับแต่ว่าในส่วนของ รายละเอียดหน้าบ้านพวกนี้ ที่เป็นเฉลียงอาจจะต้องเทสน้ำนะครับเทสน้ำ สักหน่อยเพื่อเช็คดูว่า มันมี การระบายน้ำได้ดีหรือเปล่าเดี๋ยว ผมจะแยกรายละเอียดในการเทสอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ ตัวระเบียงหน้าบ้านนะครับก็เมื่อกี้ที่บอกไปว่าต้องมีการฉีด เรื่องการเทสน้ำขังนะครับก็ให้เรา หาสายยางหรือถ้าสายยางไม่มีก็ให้หาเป็น ถังน้ำฉีดก็ได้นะครับ ตอนนี้พอดีผมมีอุปกรณ์ก็คือสายยางนะเดี๋ยวผมฉีดดู แต่ตัวเนี้ย คือ น้ำเมื่อเราฉีดแล้วต้องทิ้งมันไว้สักพักหนึ่งครับแล้วก็มาดูว่า มีน้ำขังหรือเปล่า โอเคเราเราฉีดไว้ จำลองว่าฝนตกแล้วมันสาดเข้ามาที่ระเบียงหน้าบ้านเนาะเรามาดูกันว่า ฝนหยุดแล้วหรือว่าฉีดน้ำไปแล้วทิ้งไว้สักระยะหนึ่งจะมีน้ำขังหรือเปล่าโอเคครับเดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับหลังจากที่เรา เทสน้ำไปแล้วนะครับผมก็ทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับก็ไม่มีน้ำขังครับ อาจจะมีคราบน้ำนิดนึงสำหรับคราบน้ำแบบนี้ผมมองว่ามันด้วยความที่มันอยู่ภายนอกเนาะมีเจอแดดเจอลมผมว่ามันมันปกติ เดี๋ยวสักพักมันก็จะโดนแดดแล้วก็โดนลมแล้วก็แห้งไปเองครับผมว่าตรงนี้ไม่ไม่มีประเด็นอะไร นะครับ คราบน้ำ แบบนี้ น้ำตกน้ำแล้วน้ำไม่กระเซ็นมาผมว่าปกติ แต่ถ้ากรณีที่มาขังประมาณนี้กลางแผ่นกลางพื้นแบบนี้ขังแล้วเป็นแอ่งอันนี้ควรแก้ไขครับ แต่อันนี้เราไม่เห็นภาพเนาะแต่ผมอธิบายให้ฟังว่าถ้ามีการขัง บริเวณกลางๆอย่างนี้แล้วเป็นแอ่งอันนั้นควรแก้ไขเนาะแต่ ที่ลองเทสวันนี้ แบบนี้ปกติครับตรงนี้ถือว่าโอเค โอเคครับ เอา เรื่องฝ้าชายคาด้านข้าง มีคราบน้ำ มีรอยซึมของน้ำหรือเปล่า ก็ให้เราลอง เช็คดูเงยหน้าขึ้นดูนะครับ ถ้ามีคราบน้ำก็จะเป็นคราบ เหลืองๆ เป็นคราบน้ำเห็นได้ชัดเจนนะครับ ถังบำบัดนะนี่จะมาดูถังบำบัด ถังบำบัด ถังดักไขมัน บ่อดักกลิ่น ผมพามาดูบ่อดัก อันนี้เป็นบ่อกาวเนาะ ทุกบ้านต้องมี บ่อกาว บ่อดักกลิ่น บ่อดักกลิ่นเราจะดูอะไร เราจะดูว่า มีการเกลา รอยต่อบ่อดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็ในบ่อสะอาดไหม ใส่ตัว งอเก้าสิบคว่ำหงายหรือเปล่านะครับ บ่อพัก บ่อดักกิน บ่อ ดักไขมัน นี่จะเป็น บ่อบำบัดนะครับ โอเค อันนี้ นี่ก็จะเป็น ถังดักไขมัน พวกนี้ก็ดูเรื่องความสะอาดแล้วก็อุปกรณ์ในถังนะครับ อันนี้ต้องล้างสักหน่อยนึง ส่วนอุปกรณ์ก็จะมีตะกร้าดักขยะหรือดักไขมันครับ แล้วก็จะมีตัวแผงสำหรับดักไขมันเพื่อที่น้ำจะล้น ออกไปยังตัว ดักกลิ่นนะฮะ อันนี้ก็อุปกรณ์ครบแต่เรื่องความสะอาดต้องทำความสะอาดสักหน่อย งานภายนอก เราก็จะดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าจะพาไปตรวจอะไรอีก ก็ จะเป็นเรื่องงานสถาปัตยกรรมนะครับ จะไปดูว่า งานสถาปัตยกรรม มีอะไรบ้าง คราวหน้าเดี๋ยวเอาไว้เจอกันครับ